สนับสนุนโดยซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
ไปไหนอะชาชอบแวะนู่นแวะนี่คุยอยู่นั่งอะขี้
นะนะใจเย็นใจเย็นนะ
พี่จ๋า
คุย
กลับมาแล้วจ้า
อ่า นี่ ไปไหนมาละโบ
นี่หนูไปซื้อบะเขือส้มมา
อ๋อ ไปซื้อมะเขือส้มได้แล้วแล้วได้มะเขือหรือได้ส้มมาล่ะ
ก็ได้บะเขือก่อนแล้วก็ได้ส้ม
อะไรยะ
มันใช่ซะที่ไหนเราบอกว่าหนูไปซื้อบะเขือส้มมา
อ๋อ ก็รู้แล้วสุดแล้วได้ส้มหรือได้มะเขือ
ก็ได้ทั้งมะเขือได้ทั้งส้มนั่นแหละ ไม่ใช่พี่หลุยไม่เข้าใจเหรอบอกว่าหนูไปซื้อบะเขือส้มมา
ก็รู้แล้วได้ส้มหรือได้มะเขือ
เออเตี่ยช่วยหนูหน่อยสิ
โอ้ยจะช่วยยังไง
อ่านี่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  ไม่ต้องไปเถียงกันหรอก ถ้าภาษาเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าบะเขือส้ม ถ้าภาษากลางเขาเรียกมะเขือเทศ
อ๋อ อ๋อ
นี่นะ ภาคกลางเรียกอะไร
มะเขือเทศ
มาเขือเทศ เฮ้ย พวกเราไหว้ซะ
ฮะสวัสดีจ้า สาธุไหว้ทำไมอ่ะ
เอาขนาดพระเทศเรายังไหว้ นี่มะเขือเทศเราไม่ไหว้เดี๋ยวตกนรกหมกไหมนะ
สาธุโอ้เฮียนี่ก็เหมือนจักรยานเนาะ
น่ารักอ่ะ
หน้าถีบปะสิ
เออสาธุเฮ้ยจะถีบได้ไงอ่ะ เออ